ลงมาเลย พี่เกลลงมาแล้ว ลบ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 พี่ไม้จะลง มาแล้ว แม่หนึ่งไม่ต้องจับราวแล้วปล่อยเลย
ดีไซน์ทีวี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านภูริทัศน์นะคะ ทุกคนที่จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะมาตอนนี้นะดีไซน์เกลลี่เขาลงสระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนโอ้โห พี่ไม้ <laughs> พี่ไม้กำลังล้างตัวนะทุกคนนะเกลลี่ เป็นไงคะ โอ้ โอ้ดูพ่อป๋องนั่งห่วงยางคู่กับดีไซน์นะเฮ้ยห่วงยางคู่เหรอ เฮ้ย นี่เดี๋ยวแม่ล้างตัวก่อนเดี๋ยวแม่ลงไปโอ้โหพี่เกลจะลงตรงนั้นเหรอ ลงได้เหรอไหนดูดิดูดิ ดีไซน์ลงหรือยัง
ยังแป๊บ
เอ้ย ดีไซน์จะไปไหมนี่นะอันนี้สระเด็กหรือว่าอะไรคะดีไซน์
อันนี้มันจะเท่ากับข้างล่างเลย
อ้าวเหรออ้าวไม่ใช่ของเด็กเหรอ
ไม่ใช่
โอ้ แต่เขามีแยกตรงนี้ให้อ๋อ มันเหมือนอ่างจากุชชี่เลยอะตรงเนี้ย แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดระบบน้ำ
เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
นู่นไง
เออ
น้ำออกโคก
เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้โอ้โอ้ลึกลึกอยู่ลึกอยู่ตรงเนี้ยลึกลึกลึก
ไม่ได้เลย
โอ้ลึกถึงเอวพ่อป๋องใช่ไหม
ถึง
ถึงประมาณเอวอะตรงเนี้ยไป
ไม่ได้
นู่นนู่น
อ๋อ
ว้าวพี่ใหม่ พี่ใหม่เซ็กซี่นะทุกคน ไป ดีไซน์เราออกไปหาพี่เกลหาพี่ใหม่กัน ดีไซน์หนาวไหมคะ
ไม่หนาว
ไม่หนาวใช่ไหมคะโอ้น้ำเย็นน่ะ อ้าวเมื่อกี้หนูใส่ชูชีพไม่ใช่เหรอถอดแล้วเหรอคะอ๋อเพราะมันไม่ท่วมหัวใช่ไหม
มาแล้วน่ะเห็นไหม
โอ้ พี่เกลลี่เป็นไงหนาวไหม
เดี๋ยวหนูจะไปเอาไฟ พ่อรอรับหน่อย
โอเคโอเคโอเคแต่แม่ ตอนนี้นะดีไซน์จะลงสไลเดอร์นะทุกคนลงยังไงอะ ลงมาเลย พี่เกลลงมาแล้ว ลบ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 พี่ไม้จะลง
ใครปิดไฟอ่ะ
ลงที่น้ำกระเพื่อมทั้งสา
เอ้ยพูดเกินไปอ่ะ
เอาลงอันนี้ดิลงอันนี้ดิดีไซน์ดีไซน์ลงอันนี้หน่อย มาลงมา
เล่นมั่งเล่นมั่ง
มันลื่นนิดเดียวเองอ่ะ
ดีไซน์อยากได้ศาสตร์แบบนี้ในบ้านไหม
หลบนะหลบพี่ไม้หลบพี่ไม้หลบพี่ไม้น้ำจะกระเพื่อมหลบหลบน้ำจะกระเพื่อม ดีไซน์ไปไหนคะ
ไปเล่นสไลเดอร์ค่ะ
<laughs> เจอลื่นสไลเดอร์ใช่ไหมป้าย นู่น แต่ดีไซน์ไม่ได้ใส่ชูชีพนะดีไซน์บอกว่าให้พ่อป๋องไปรอรับ
มาเลย
<laughs> มาพี่เกลมาเหรอ ต่อไปพี่เกล พี่เกลดันตัวเองลงมาปึ๊ดเลย <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ อย่างเร็ว <laughs> เกิดอะไรขึ้นพี่เกลหักเหรอ อ๋อลื่นเอง <laughs> ถ่ายไม่ทัน ต้องไปใหม่ต้องไปใหม่ต้องลองใหม่
เกินอ่ะ
เลย แม่เกดนั่งห่วงยางเหรอ นั่งห่วงยางไหมมาแล้ว มีความเร็วอยู่นะ
เร็วมาก
มาพี่เกล ดีไซน์พ่อไปแล้วดีไซน์รอดูนะพ่อจะลื่นไหมดีไซน์กางเกงไม่เหมือนคนอื่นด้วยอะ อย่างข้างลง
เกือบอยู่ตรงโค้งนั่นเลยอะ
ต้องนอนต้องนอนถ้ากลัวหลุดต้องนอน
ไม่ใช่
อันนี้แม่หนึ่ง แม่หนึ่งลงมาแล้ว แม่หนึ่งจับแม่หนึ่งจับไว้อะแม่หนึ่งไม่ปล่อยอะ
ทำไมมันสโลว์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
มันมืดมันมองไม่เห็นหน้านะมันย้อนแสงมาลงมา
พี่เกด
เกลลี่ เกลลี่ลงมาแล้ว
ทำไม
พี่ไม้ลงมา ถีบลงมาเลยแม่แกถีบลงมาเลย ไอ้ ต่อไปแม่เกดแม่เกด อย่างไวอย่างไวอย่างไว แม่หนึ่งแก้ตัวแม่หนึ่งไม่ต้องจับราวแล้วปล่อยเลย ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังเสียงหัวเราะใครนะฟังเสียงหัวเราะน้องไม้ โอ้โหนี่นะทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะเราเล่นน้ำกันนะตอนนี้ก็ดีไซน์เริ่มหิวนะคะทุกคน มาสั่งของกินก่อนเนาะไหนคะดีไซน์ซื้อขนมอะไรมาบ้างนี่โอ้โหไปแล้วเราเมื่อกี้เราสั่งเฟรนช์ฟรายไปเนาะ เราลืมซื้อขนมมานะทุกคนลืมเตรียมขนมมา ที่นี่เขาก็มีขายแต่ว่ามันจะไม่หลากหลายเท่าเซเว่นเท่าร้านค้าใช่ไหมคะลูกไปไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังมีขนมที่เรากินใช่ไหมไปนู่นน้องธันวาอยู่นู่น อันนี้นะคะทุกคนเฟรนช์ฟรายที่เราสั่งก็มาแล้วนะแล้วก็นี่เลยนะมีหมูย่างไก่ย่างที่เราเตรียมมานะคะทุกคนโอ้โห พี่ใหม่เป็นไงคะ <laughs> พี่ใหม่บอกว่าไม่ทันได้เตรียมตัว
อร่อย
พี่ใหม่อร่อยนะทุกคนพี่ใหม่เป็นไงคะ
รอย รอยรอยอย่างแรง
อร่อยอย่างแรงอ่ะนี่เรามาดูฝั่งนี้บ้างนะทุกคนนี่เลยโอ้โหพี่เอ็มกำลังย่างหมูย่างไก่อยู่นะคะ ทุกคนโอ้พี่เอ็มสู้ชีวิตมากนะทั้งแดดทั้งควัน โอเคอ่ะตอนนี้ดีไซน์กับเกลลี่ไปเล่นโกคาร์ทกันอีกแล้วนะทุกคนไม่รู้หายไปไหนแล้วนะนี่เมื่อกี้นั่งกินกันอยู่เลยนะป้า อุ้ยน่ากินมากพี่เอ็ม นี่นะทุกคนเขามีเตาย่างบริการให้เราด้วยนะ300 บาทนะคะต่อหนึ่งเตา ธันวา กินข้าวไหม <laughs> ธันวาเล่นอย่างเดียว โอ้ยเราชนตามตำรวจแล้วเรียกตำรวจหน่อย <laughs> ป้านี่นะทุกคนเดี๋ยวแม่กุ้งจะสอนแม่กุ้งจะสอนพี่ใหม่นะไปร้านค้าหน้ารีสอร์ทนะทุกคน ไปเลย มาเว้ยกูมา ไป
ตรงไหนอ่ะ
นี่เขามีจักรยานให้เราสบายไป
มันอยู่ตรงไหน
นู่นหน้าสุดเลย
เราต้องถามเขา
ใช่เราต้องไปถามเขาว่าเขามีอะไรให้เราบ้างของกิน ถึงแล้ว โอ้เกิดอะไรขึ้น โอ้ เฮ้ยนกทุกคน เฮ้ยนกมาจากไหนเยอะมากเลย เฮ้ย